又是表演是不是啊？
ทุ่มครึ่งนะครับเป็นรอบสุดท้ายนะมาดูเดี๋ยวเข้ามาดูกันก็ได้นะครับ คาวบอยโชว์นะครับโซนนี้โซนสัตว์นักล่าก็จริงนะแต่ก็จะมีพวกสัตว์กินพืชเนี่ยปรากฏขึ้นไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะมีแค่สัตว์นักล่าอย่างเดียวนะครับสำหรับคนในใจหลักๆก็ไม่ลงจากรถนะครับถ่ายภาพได้แต่ต้องขอความร่วมมืองดใช้แสงทุกชนิดเลยนะครับขวามือตัวแรก เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ดุร้ายที่สุดนะครับในบรรดาทั้งหมด3สายพันธุ์ของไฮยีน่านะครับ ไฮยีน่านี่มันมีฟันกรามที่แข็งแรงมากเลยนะครับ สามารถที่จะ กินทุกส่วนของซากสัตว์ได้เลยนะครับนี่เป็นการจำลองความเป็นอยู่ของชนเผ่ามาไซนะครับ เป็นชนเผ่าดั้งเดิมของชาวแอฟริกา ในบ้านมีวัวด้วยนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่วัว ขวามือนะครับตัวนี้ชื่อว่าวัวบาตูซี่ครับ วัวบาตูซี่เป็นวัวเขาใหญ่มาจากทางแอฟริกานะครับ เขาใหญ่ไหม เขาใหญ่มากเลยนะอย่างกับงาช้างเลยนะวัวชนิดนี้นะครับมันได้รับบันทึกลงกินเนสบุ๊กด้วยนะครับ ว่าเป็นวัวที่มี เส้นรอบวงคนเขานะที่ใหญ่ที่สุดนะครับไอตัวที่ถูกบันทึกมีเขาข้างหนึ่งหนัก 45 กิโลกรัมเลยนะครับบุตรหลานแล้วก็ระวังสิ่งของตกหล่นจากรถด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมการนั่งรถชมสัตว์อย่างนี้มี 2 โซนนะครับ โซนนี้เป็น โซน Predator ในโซนของสัตว์นักล่านะครับอีกโซนหนึ่งโซนสวรรณซาฟารีนะครับเป็นโซนของสัตว์กินพืชนะครับท่านใดที่นั่งรถโซนนี้โซนแรกนะครับเดี๋ยวก็จะไปเดินเนี่ยไปนั่งรถต่อในโซนของสัตว์กินพืชได้เลยนะครับ ยีราฟม้าลายฮิปโปช้างอยู่โซนโน้นนะครับไปดูได้
อันนี้บอกมีเป็น
ทางด้านขวามือ ตัวนี้ไม่ใช่กวางนะครับ ชื่อว่าตัวเลชเวเป็นสัตว์แอนทิโลปมาจากทางแอฟริกานะครับ รูปร่างหน้าตาของมันเหมือนกวางบ้านเราเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่กวางนะเราเรียกว่าสัตว์แอนทิโลปสัตว์แอนทิโลปก็คือสัตว์ที่มันมีเขาเพียงชุดเดียวนะครับ กวางนะมันจะแตกออกเป็นกิ่งๆใช่ไหมแล้วก็เขากวางนะสามารถที่จะหลุดออกไปผลัดออกไปได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่ได้อีกนะครับแต่พวกนี้เขาหักได้หมดเลยนะงอกขึ้นมาใหม่ไม่ได้นะ ตัวเลชเว สิงโตมาแล้วมีสองฝั่งเลยนะครับ ซ้ายมืออันนี้เป็นสิงโตขาว สิงโตขาวขวามือเป็นสิงโตสีน้ำตาลนะครับ สิงโตธรรมดานะครับ สิงโตนี่เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับแมวนะฮะ สัตว์ตระกูลแมวที่ใหญ่เป็นอันดับ2นะครับรองลงมาจากเสือนะครับ เสือก็เป็นสัตว์ตระกูลแมวเหมือนกันนะครับ หนักเต็มที่ก็ประมาณ100กว่าๆถึง200กิโลกรัมได้นะครับ ตัวผู้มีแผงคอนะครับ มีขนรอบคอนะตัวเมียไม่มีนะ แล้วก็สิงโตเนี่ยเป็นสัตว์ที่ขี้เกียจมากเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวผู้ที่ขี้เกียจมากนะ วันวันหนึ่งในประเทศไทยของเราเจอได้ในแถบภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับ แถบที่มีทะเลนะครับ อาหารที่มันกินก็จะเป็นพวกปลาทะเลนะครับงูทะเล เต่าทะเลก็กินได้นี่ลองได้ด้วยนะครับ วิธีกินเต่าของมันเนี่ยมันจะจับเต่าแล้วก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้านะปล่อยเต่าตกลงมานะครับกระดองเต่าแตกก็ลงมากินเนื้อข้างในได้เลยนะครับ ขวามือขวามือขวามือมี2ตัวซ้ายมือก็มี2ตัวเหมือนกันนะครับ ตรงข้างหลังหน้าผาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้คือหมีหมา นะครับหมีหมาเป็น สายพันธุ์ที่เล็กที่สุดนะครับ ในบรรดาทั้งหมด8สายพันธุ์ของหมีนะครับ หนักเต็มที่ก็ประมาณ60กิโลกรัมนะครับหนักได้ถึง60กิโลกรัมเลย หมีนี่มันชอบกินน้ำผึ้งนะครับ ตัวอ่อนของผึ้งนะครับเราโอ้เสียงร้องคล้ายๆกับเสียงของหมากัดกันเลยนะครับจึงได้ชื่อว่าหมีหมานั่นเองนะฮะแล้วก็มันมีชื่อหนึ่งว่าหมีคนนะครับ เนื่องจากว่ามันสามารถที่จะยืนขึ้นสองขาแล้วก็เดินหน้าถอยหลังคล้ายๆของเราได้จึงได้ชื่อว่าหมีคนอีกชื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจออีกสายพันธุ์หนึ่งนะ ตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่โซนเสือนะครับ โซนนี้เป็นโซนเสือ มีกวางอยู่ด้วย กวางมาล่อหน้าเสือนะครับ อันนี้เป็นกวางป่า นะกวางป่าพบเจอได้มากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ คนไทยเราจะเรียกว่ากวางม้านะครับ เนื่องจากว่าตอนที่มันอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยตัวโตเต็มที่เนี่ยตัวมันโตกว่าม้าเลยนะครับกวางชนิดนี้นะครับ ขวามืออยู่ข้างในมีเสือเห็นไหมเสือไหมครับ อยู่ในบ้านนอน2ตัวเลยนะครับ เสือเบงกอลนะครับ เสือโคร่งเบงกอล คนไทยเราจะรู้จักกันได้ดีในนามเสืออังกอร์นั่นเองนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่เป็นอันดับ2นะครับรองลงมาจากเสือโคร่งไซบีเรียนะครับ สายพันธุ์ที่หนักเต็มที่ก็ประมาณ250กิโลกรัมนะครับ มีถิ่นกำเนิดทางประเทศอินเดียนะครับ บังกลาเทศแล้วก็เนปาลนะครับ อันดับ2เบงกอลอันดับ3ดาวนะครับ จริงๆแล้วกวางดาวเนี่ยไม่ใช่กวางของไทยเรานะครับ เป็นกวางของอินเดียนะนำเข้ามาเลี้ยงในไทยเราโดยรัชกาลที่5นะครับ ขวามือมีเสือโคร่งสีทองนะครับ เสือสีทอง เป็นสายพันธุ์เดียวกับน้องอีวาครับ สายพันธุ์เดียวกันนะครับกับน้องอีวา เสือสีทองนี่ตามธรรมชาติไม่มีนะครับ สายพันธุ์นี้มันเกิดจาก ถึง6ตัวแค่นั้นเองครับในเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีของเรามี5ตัวนะครับ ตัวนี้ชื่อณเดชน์ณเดชน์
ณเดชน์
<laughs> มียาย่าอีกตัวหนึ่งยาย่าตอนนี้เขาแยกไปเป็นนักแสดงแล้วไปอยู่ในอาคารโชว์เสือแล้วครับไปอยู่กับน้องเอวาแล้วนะครับ ชอบกินยอดไม้ยอดหญ้านะครับชอบกินน้ำที่สะอาดนะครับส่งผลให้มันมีขนที่นุ่มนะครับมีเนื้อคุณภาพดีนะครับตัวนายาย่านะครับ ถัดมาขวามือครับตัวนี้ ไฮยีน่าครับ ไฮยีน่า ลายแถบนะครับอีกตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างในนู่นเลยนะ สองตัวนะครับ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดนะครับใน
นั่นมัน
บรรดาทั้งหมด3สายพันธุ์ของไฮยีน่านะครับ รูปร่างหน้าตาของไฮยีน่าเนี่ยเหมือนหมามากเลยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไฮยีน่าไม่ใช่หมานะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับหมาเลยโอ้กำลังกินอาหารอยู่ เสือโคร่งไซบีเรียเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ตามธรรมชาติเนี่ยสายพันธุ์นี้หนักถึงประมาณ300กิโลกรัมเลยครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ3เมตรนะครับว่าจากปลายจมูกถึงปลายหางนะครับมีถิ่นกำเนิดทางประเทศจีนเกาหลีเหนือแล้วก็รัสเซียนะครับแถบหนาวนะครับ กำลังกินอาหารอยู่ แต่มีสีสันที่สวยงามที่สุดเลยนะครับ หมูเนี่ยมันกินได้หมดเลยนะครับพืชผักผลไม้นะครับซากพืชซากสัตว์นะครับอะไรก็กินได้นะครับแต่ถ้าไอ้ตัวนี้ถ้ามันไม่มีอะไรกินจริงๆเนี่ยมันสามารถที่กินอึเองนะเพื่อประทังชีวิตได้ด้วยนะครับ เราลงมาจากนกกระจอกเทศแล้วก็นกอีมูนะ ไอ้ตัวนี้มันโหดมากเลยนะครับ ในอดีตเนี่ยมันเคยเตะคน ซี่โครงหักมาแล้วนะครับ กระโดดเตะไกลเลยนะครับ สองตัวชื่อข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนะครับ
<laughs> ข้าวเหนียว
หมีควายเป็นหมีขนาดกลางของเอเชียนะครับแต่ว่ามันเป็นหมีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเรานะครับในไทยของเราก็จะมีหมีควายกับหมีหมาตัวเล็กตัวเมื่อกี้นะครับ นี่หมีควายจะมี สัญลักษณ์ที่หน้าอกนะเป็นสีขาวนะเป็นรูปตัววีนะครับ แต่ถ้าเป็นหมีหมาตัวเล็กตัวเมื่อกี้จะเป็นรูปตัวยูนะหมีควายเป็นรูปตัววี ที่มันชื่อหมีควายครับเป็นเพราะว่าที่หน้าอกของมันเนี่ยเป็นสีขาวเป็นรูปตัววีนะมันเป็นเหมือนกับหน้าอกของควายครับหน้าอกของควายก็มีรูปตัววีเหมือนกันนะครับ จึงได้ชื่อว่าหมีควายนั่นเองนะครับ นะครับ โอ้โห กิ้งกลิ้งนะครับเนี่ย หลากแพรพบเจอได้มากในแถบ เกาะชิซิลีครับในอิตาลีนะครับหนักเต็มที่ก็ประมาณ60กิโลกรัมนะครับ เป็นสัตว์ที่เป็นมิตรทั้งกับคนแล้วก็สัตว์ชนิดอื่นด้วยนะครับลาแคระ กินหญ้าคุณภาพต่ำก็ได้นะครับหญ้าแห้งกินได้ แล้วก็ไอตัวนี้มันสามารถที่จะยืนหลับได้ด้วยนะครับ ยืนหลับไม่เหมือนม้าลายเลยม้าลายก็ยืนหลับได้นะครับ ลาแคระ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับพูม่าโน่นกินน้ำอยู่ข้างในนั่นนะ พูม่านี่มันเป็นสัตว์ตระกูลแมวครับเป็นแมวขนาดใหญ่เสือขนาดเล็กนะฮะมีถิ่นกำเนิดทางอเมริกานะครับวิ่งไวมากตัวนี้ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับล่าพวกกวางป่าหมูป่าจะเป็นอาหารนะครับ คาวบอยโชว์เดี๋ยวรอบอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ ทุ่มครึ่งนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันก็ได้นะครับ วันนี้ก็จบลงแล้วนะสำหรับการนั่งรถชมสัตว์นะครับในโซน Predator นะครับโซนของสัตว์นักล่า เดี๋ยวก็เราจะลดตัวสัมภาระสิ่งของด้วยนะครับ
ออกไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงอากาศที่มันร้อนมากๆนะครับ พวกเขาจะต้องมีการ ผลัดขนนะถ้ามันผลัดออกไม่หมดก็ถูเอาจน หนังเริ่มเห็นได้ชัดเจนนู่นแหละนั่นก็เป็นวิธี